หน่วยที่ 22 ฤดูหรรษา เรื่อง ฤดูร้อน โทษและประโยชน์ของฤดูร้อน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เด็กๆได้เรียนออนไลน์ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันอังคารที่เท่าไหร่คะ วันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 แล้วเด็กๆได้เรียนหน่วยอะไรไปคะ ฤดูกาล ซึ่งฤดูกาลของเรามีกี่ฤดูคะ ประเทศไทยมีกี่ฤดูคะ 3 ฤดู 1 ฤดูอะไรคะ ฤดูร้อน 2 ฤดูฝน 3 ฤดูหนาวค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงโทษและประโยชน์ของฤดูร้อน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนดีกว่าค่ะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่ๆเลย สวัสดีลม แต่เขาว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
เป็นยังไงมั่งคะนิทานสนุกไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ถึงฤดูร้อนกันดีกว่าค่ะ ฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีอากาศร้อนที่สุดในปี โดยทั่วไปจะมีความร้อนและชื้นเป็นอย่างมาก โดยเวลากลางวันจะยาวนานมากกว่ากลางคืนนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของฤดูร้อนนะคะ แสงแดดตอนเช้ามีวิตามินค่ะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และเวลาตากเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็จะแห้งเร็ว แล้วช่วงที่ร้อนมากทำให้เราดื่มน้ำได้เยอะ เพราะว่าเรากระหายน้ำใช่ไหมคะ และการเดินทางก็เดินทางได้สะดวกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ โทษของฤดูร้อนนะคะเด็กๆก็คือทำให้เกิดไฟไหม้ป่าได้ง่าย และเวลาแดดร้อนๆทำให้เราเป็นโรคลมแดดได้ง่ายขึ้นเพราะอากาศร้อนเกิน แล้วก็ผิวเราก็แห้งเป็นผดผื่นขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วเปลืองแอร์มากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าทำให้เราเปิดแอร์แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นนะคะ ใบงานวันนี้คุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ใช้ได้เหมาะสมกับฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยจุดประค่ะ ภาษาอังกฤษให้เด็กๆระบายสีภาพที่ควรกินและสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวฟัง teacher อีกทีหนึ่งนะคะเด็กๆ ภาษาจีนให้เด็กๆฟังเหล่าซืออีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเหล่าซือให้ทำอะไรนะคะเด็กๆ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูต่อยไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ